ตุ้มหูให้ พี่อู๋ใช่ไหม แล้วผมอะ ก็มีโดรนของตัวเองมาเหมือนกัน โดรนของตัวเองมาซื้อมาเหมือนกัน สรุปก็คือซื้อแบบคู่เลยแต่คนละแบบ แล้วผมอะตกใจมากคือผมอะไปใช่ไหม ช็อป ผมมาเจอรองเท้าอะสวยมาก รองเท้า บาลองใช่ไหมบาลอง Triple S แบบไดนิมสีดำแล้วมันมีเหลือเหลือเขาบอกว่าเหลืออยู่คู่เดียวไซส์43แต่พอผมถามราคาปุ๊บ48,000 40,800หรือเปล่าไม่รู้ผมเลยแบบอ๋อ 40,800เหรอครับ <laughs> ผมขอวางไว้ที่เดิมนะจ๊ะ แล้วก็เสื้อ เสื้อบาลองเซียก้าพี่ครับเสื้อตัวนี้เท่าไหร่ คิดว่าเออน่าจะแบบคงไม่แพงมาก โอ้30,000กว่าบาท โอ้กลับไปที่ลาว
น้องต่างหูเรียกให้ซื้ออีกแล้วหรอครับ
มือผมสั่นอยู่อย่างเงี้ย สั่นอยู่อย่างเงี้ย นะ มันก็เป็นสีสันนะเนาะ
อยากเห็นจิ๋วเต้นเพลงหนีเนยลงตอกตอกจะเป็นไปได้ไหมครับ
ซื้อให้พี่ไม่คิดเยอะเท่าของตัวเองใช่ไหมครับ ก็จริง ไม่รู้สิ มันแบบ feel มันอยากให้อะให้แล้วมันมีความสุขอะ แต่พอซื้อเองแล้วมันแบบ ไม่รู้ว่าเราก็ยังไม่ค่อยกล้าซื้ออะไรของแพงๆให้ตัวเองหรอก ก็ ถ้านอกจากรถก็ไม่มีละ
ดูความน่ารักของพี่ daouoffroad จนสอบเข้าห้องหมู่4/1ได้ปลอเพิ่งได้มีเวลามาบอกห้องวิทย์คณิตงานเยอะมา
โอ้ เก่งมากเลยครับ สุดยอดสุดยอด แต่ว่า อยากให้อยากให้แบบอันนี้ผมเป็นในความคิดของผมนะครับแต่จริงๆผมอยากรู้สึกว่า ผมไม่อยากให้เปรียบเทียบว่าเด็กวิทย์คณิตจะต้องเก่งกว่าเด็กสายอื่น ผมรู้สึกว่าในมุมของผมนะ no drama นะครับ no drama นะคือผมรู้สึกว่า ผมไม่อยากให้